เราตอกไปถึงชั้นดินดานเลยนะครับ ตรงนี้เรานับโบเขาเรียบร้อย คุณดูสิ จากพื้นคอนกรีตเดิมนะครับ หนามากๆเลยคุณ นี่แผ่นแผ่นเท่ามือผมเลย ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไมโครไพล์ก็ได้นะครับ ถ้าคุณแค่เทพื้นปูกระเบื้อง คุณลงหกเหลี่ยมหกเมตร แบบปูพรมแบบนี้นะครับ ระยะห่างระหว่างต้นไม่เกินหนึ่งเมตร แล้วก็ระหว่างระหว่างต้นต่อต้นก็ไม่เกินหนึ่งเมตร อันนี้คือไม่เกินนะ สวัสดีครับ ผมโบสาโรสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพัดสอนพุทธมณฑลสายสองบางแวกหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ลงเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด เนี่ยเกือบ สามสิบ ต้นนะคุณ เรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ต้นดีกว่าว่า เยอะขนาดไหน ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้นับนะครับ เพราะว่าหลังนี้เนี่ย project planner เนี่ยก็คือมารับงานนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail นะฮะอยู่ในรูปแบบนะครับของในบริษัทนะครับ ต้องบอกว่าถ้าอยากไปรู้จริงๆว่าใช้กี่ต้นใช้จำนวนเท่าไหร่เนี่ยเขาดีไซน์กันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีวิศวกรของทางบริษัทเนี่ยเป็นคนออกแบบและดีไซน์ให้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะพามาดูงานหลักๆ ก็คืองานฐานรากดีกว่านะครับ ว่าฐานรากเนี่ยเราใช้อะไรเป็นตัวทำนะครับ แล้วก็มีการวางระบบฐานรากยังไง แข็งแรงขนาดไหน คลิปนี้เนี่ยจะพามาดูแบบพาไปลุยกันเลยนะครับว่า โอ้โหทั้งดินทั้งเหล็กทั้งอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพามาดูตามมาได้เลยครับ เริ่มตั้งแต่โรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ ต้องบอกว่ามีคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นหมู่บ้านพัดสอนแต่โครงการนั้นเป็นแจ้งวัฒนะ รู้สึกว่าจะเป็นพัดสอนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะครับ หลังนั้นเนี่ยลงเสาเข็มลงจอดรถเหมือนกันนะครับ และหลังนี้ก็ไม่แพ้กัน แต่อยู่คนละโครงการนะ ลงเสาเข็มลงจอดรถเหมือนกันด้วยนะครับ เขาต้องการพื้นที่ลงจอดรถของเขาเนี่ยไม่ให้ทรุดนะครับ ก็จึงแนะนำทำเป็นเสาเข็มไมโครไพล์เลย แล้วก็ทำคานเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับทำคานเชื่อมต่อกันแล้วก็เทพื้นใหม่ปรับพื้นใหม่ ในส่วนของตรงนี้ผมบอกจริงว่านะครับทำยากมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่โครงการเขาเทให้หนาอยู่แล้ว แต่เขาเท บนเขาเรียกว่าอะไรบนดินนะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็คือไม่มีเสาเข็มนั่นแหละเท on ground ไปเลยนะครับ ตรงนี้จึงทำให้เกิดการทรุดได้ในอนาคต แต่ถ้าไม่อยากทรุดเลย คุณสามารถลงเป็นไมโครไพล์แล้วก็ทำระบบฐานรากใหม่ แล้วก็เทพื้นใหม่ แบบนี้จบกว่าแน่นอน โรงรถตรงนี้นะครับ ดูจากสายตาแล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวบ้านนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ terrace ชั้นสองแล้วกันนะครับ เพราะว่าใต้ terrace ตรงนู้นเนี่ยเขามีเสาเข็มให้นะครับเขามีเสาเข็มให้จึงไม่ต้องลงนะ เราก็ลงถัดออกมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ ยาวมาตรงนี้ประมาณสี่เมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างประมาณห้าเมตรนะครับเราก็สามารถลงได้สี่ต้นนะครับตรงนี้น่าประมาณสี่ต้นเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆครับตรงนี้นะครับเป็นต้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกให้เลยว่านะครับเราตอกไปถึงชั้นดินดานเลยนะครับตรงนี้เรานับโบเขาเรียบร้อยคุณดูสิจากพื้นคอนกรีตเดิมนะครับหนามากๆเลยคุณนี่แผ่นแผ่นเท่ามือผมเลย ประมาณสักเขาเทประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนได้นะครับ จากพื้นคอนกรีตนะครับเป็นแนวราบถึงตรงนี้นะครับยาวถึงตรงนี้ เนี่ยสูงเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบ เซนได้โดยประมาณตรงนี้เนี่ยเราต้องตัดหัวเข็มทิ้งนะครับเพื่อที่จะปรับพื้นให้มันเท่ากันนะครับมีบางท่านถามว่าทำไมต้องตัดหัวเข็มทิ้งนะครับคุณไม่ตอกลงไปให้มันสุดล่ะนะครับจริงๆอ่ะมันลงไป ถึงดินดานแล้วมันได้โบเขาแล้วนะครับเราจึงจะต้องตัดออกถ้ามองกลับกันอีกกรณีหนึ่งคือถ้าผมตอกลงไปสุดเสมอพื้นเลย นะครับแสดงว่ามันไม่ได้โบเขาคุณงงไหมถ้าผมตอกไปสุดเสมอพื้นปูนคอนกรีตเลยก็คือเราหลอกเจ้าของบ้านหลอกในที่นี้คือเราตอกลงไปเนี่ยมันยังไม่ถึงเลยแต่เราสามารถกดไปถึงพื้นให้มันเสมอได้แต่ใต้พื้นดินลึกๆเนี่ยมันไม่ได้ถึง ตามหลักวิศวกรรมนะครับก็คือได้ทั้งหมด last ten bowl ก็คือการตอกสิบครั้งสุดท้าย นะครับซึ่งการตอกสิบครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องวัดดูว่าทั้งหมดมันกี่เซนติเมตรแล้วเราก็ขีดเส้นเอา นะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยเราตอกไป last ten bowl เราที่หนึ่งเซน มันจบที่หนึ่งเซนปลายเข็มมันก็เลยต้องเหลือเราจึงเลยต้องตัดซึ่งตรงนี้ผมไม่อยากตัดหรอกมันแพงนะท่อนหนึ่งมันแพงนะครับสู้ท่อนนี้ผมไม่ต้องใส่แล้วผมก็ตอกให้มันเสมอผมประหยัดไปได้หนึ่งท่อนคุณลองนึกภาพตามผมนะผมประหยัดได้หนึ่งท่อนแต่เราจำเป็นจะต้องตอกให้มันได้โบ เพื่อที่จะให้รากฐานเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ให้ทุกต้นเนี่ยมันมีความลึกเท่ากันหมด คุณนึกภาพตามผมนะเมื่อสิบครั้งสุดท้ายเนี่ยมัน last ten bowl เนี่ยที่หนึ่งเซนติเมตรเท่ากันทุกต้นนะครับทุกต้นเนี่ย ปลายเสาเข็มเนี่ยมันถึงดินดานทุกต้นดังนั้นความแข็งแรงมันจึงเท่ากันทรุดตัวมันจึงพร้อมกันไม่งงนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมตอกเสมอพื้นแล้วผมไม่ต่อเอาแค่เสมอพื้นหลอกๆเจ้าของบ้านมันไม่ได้โบนะครับเข้าใจเนาะดังนั้นตรงนี้ใจจริงผมก็คือไม่อยากตัดทิ้งหรอกมันเสียดายและไม่อยากต่อด้วยจำเป็นจะต้องต่อให้เพื่อให้ได้มาตรฐานอันนี้บอกเลยนะครับตรงนี้นะครับเราขุดลึกลงไปนะครับเพื่อทำฟุตติ้งนะ ขุดลึกลงไปอีกหกสิบเซนนะครับถึงพื้นเลยลึกมากๆคุณดูสินี่ ลึกมากๆผมแบบเอาขาขอญาตนะนี่คุณดูโอ้โหดูเลยหัวเข่าผมอีกยังไม่ถึงเลย โอ้โหมันลึกจริงๆคุณดังนั้น ตรงนี้เดี๋ยวเอาฟุตติ้งตะกร้อครอบลงไปตะกร้อตอนนี้เราดัดเสร็จแล้วบางส่วนเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆตามมาครับตรงนี้ก็คือฟุตติ้งที่เราดัดไว้ อึ๊บโอ้โหคุณยกไม่ไหว นี่คือตะกร้อฟุตติ้งทั้งหมดนะผมยกให้ดูเอ้ยโอ้ยหนัก อ่าหนักมากครับหนักมาก โอ้ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวแขนผมหัก คุณนี่คือเหล็กข้ออ้อย ดี บี สิบสอง นะครับมันจะเป็นป้องๆแบบนี้นะครับมาดูใกล้ๆได้เลยครับนะครับจะเป็นป้องๆแบบนี้นะครับอันนี้เรียกว่าข้ออ้อย ดี บี สิบสอง นะครับซึ่งเราสานกันนะครับที่หกสิบเซนติเมตรนะครับ นะครับแล้วก็มีรัดรอบด้วยแล้วก็มีปลายด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือครอบลงไปในหัวเสาเข็มนะเดี๋ยวผมหาหัวเสาเข็มก่อนนี่ ครอบลงไปเลยฟึบ ปึ้ม แต่เราไม่ได้ครอบข้างบนแบบนี้นะคุณ เราจะต้องตัดลงไปอีก นะครับ ให้มันได้ระยะของมัน แล้วก็เอาไปครอบด้านล่างนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ มันจะมีสองแบบ มีการครอบอมหัวแบบนี้กับการหงายนะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ โอ๊ย ถ้าเป็นหงายก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งคุณ อยู่ที่เราดีไซน์นะครับ นี่ ถ้าเป็นหงายก็เป็นแบบนี้ ก็คือฐานรากมันจะ on กับหัวเข็มเลย อันนี้คือตอหม้อหรือเรียกว่า ฟุตติ้งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยพอเราตัดหัวเข็มแล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยจะอยู่บนหัวเสาเข็ม คุณสังเกตนะ นี่คือเสาเข็ม อันนี้คือ ฟุตติ้ง หัวมันจะโตกว่า อ่ะ หัวมันจะโตกว่า การหน้าตัดมันก็จะได้มากกว่า การรับน้ำหนักนะครับ พื้นที่หน้าตัดมันจะมากกว่า การรับน้ำหนักมันก็จะโหลดลงหัวเข็มตรงๆ ดังนั้นต้องให้มันได้ center ตรงนี้เลยนะ ห้ามเยื้องศูนย์ ถ้าเยื้องศูนย์แล้วมันโหลดไม่ดีนะครับ มันโหลดก็คือมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ถ้าเยื้องศูนย์แบบนี้ก็ไม่ work มันต้องได้ center คุณ อย่างนี้ นี่เลย โอเคนะ จะประมาณนี้นะครับ ดังนั้น ทุกอย่างนะครับ เราเอาคุณภาพหมดคุณนะครับ แข็งแรงทุกอย่าง ยกกลับก่อน อุ๊ย โอ้โห นี่คุณดูสิว่า เราต้องดัดทั้งหมดเนี่ย เท่ากับจำนวนเสาเข็มที่เราตอกลงไปนะครับ นะครับ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ นะครับ สมบูรณ์มันก็ต้องมีรัดรอบมีอะไรครบหมดเลยนะครับ รัดรอบเราใช้เหล็กสิบสองรัดรอบให้เลยคุณ คือคุณไม่ต้องห่วงเลยว่า คอนกรีตที่เราเทลงไปน่ะ มันจะแตก มันจะอะไร แข็งแรงมากๆนะครับ การันตีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเรื่อยๆเลย ลงมาตรงนี้นะครับ ผมขอพูดให้นิดนึงว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ร่องสวนนะครับคุณ <laughs> อันนี้คือเราจะวางคานลงไปนะครับ จะวางคานลงไป คุณดูสิ ความลึกเนี่ย เท่าหัวเข่าผมเลย หัวเข่าผมเนี่ย คือคานเราใช้ สามสิบ เซนนะ สูง สามสิบ เซน แต่เนี่ยต้องขุดให้ได้มากกว่านะครับ เพื่อที่จะให้มันได้ระดับนะครับ ดังนั้นเราต้องหาระดับก่อนว่าระดับเราจะเท่าไหร่ นะ ตรงนี้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เซนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวางคานลงไปแล้วก็ต้องปรับแต่งพื้นดิน แล้วก็วางเหล็กพื้นอีก ซึ่งเหล็กพื้นเราใช้ อาร์ บี เก้า นี่ อาร์ บี เก้า เตรียมมาพร้อมหมดแล้ว นี่เลย อาร์ บี เก้า เตรียมมาพร้อมหมดแล้ว เราใช้เหล็กพื้น อาร์ บี เก้า สานเป็นตะข่าย วางอยู่บนคานนะครับ ถ้าเราทำคานเสร็จแล้ว วางเหล็กพื้นเสร็จแล้ว หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดู ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปดูเขากำลังผูกคานอยู่ว่าเป็นยังไงตามมาได้เลยครับ นี่เลย อันนี้คือคานนะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังผูกกันอยู่นะครับ ซึ่งเราต้องบอกว่าเราต้องบรรจงผูกนะครับ ทีละอ่าทีละช่องเลย อันนี้คืออ่าปลอกสำเร็จนะครับ ที่เราจะมาผูกนะครับ ซึ่งปลอกสำเร็จอันนี้เรามีความสูงก็คือ ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ สิบห้า เซน เวลาเทจม เวลาเทอมปูนแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่ สามสิบ กับ ยี่สิบ นะครับ จะอยู่ในร่องของคานเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้นะครับเราจะทำกันไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรระยะของปลอกคานเราก็ต้องมีระยะด้วยว่าไม่เกินกี่เซนอะไรยังไงนะครับแล้วก็การใส่ปลอกสวมปลอกต้องหักมุมสลับกันนะครับผมผมจะพามาดูตรงนี้คุณนี่อันนี้คือมุมของปลอกคานมุมนี้อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ความรู้นิดนึงปลอกคานตรงนี้มันต่อตรงนี้เห็นไหมอีกอันนึงต้องต่อข้างบนต้องต่อคนละมุมกันต้องต่อให้เยื้องกันอ่าเป็นความรู้นะครับอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ระยะระหว่างปลอกต่อปลอกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเซน นะครับมาตรฐานโดยประมาณโดยประมาณแล้วกันเนาะนะครับเอาให้มาได้มาตรฐานนะดังนั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกับฟุตติ้งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับอันนี้คร่าวๆนะคานที่ทำเสร็จแล้วเอามากองไว้ตรงนี้ก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราต้องขุดพื้นปรับพื้นอีกอุ้ยทางนี้นี่เสาเข็มหกเหลี่ยมมีด้วยนะครับอันนี้ขออนุญาตยืนนี่คือเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับ สองต้นคู่กันตรงนี้ทำเป็นงานอ่าผมเดานะตรงนี้น่าจะ เทพื้นปูกระเบื้องนะครับตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไมโครไพล์ก็ได้นะครับถ้าคุณแค่เทพื้นปูกระเบื้องคุณลงหกเหลี่ยมหกเมตรแบบปูพรมแบบนี้นะครับระยะห่างระหว่างต้นไม่เกินหนึ่งเมตรแล้วก็ระหว่างระหว่างต้นต่อต้นก็ไม่เกินหนึ่งเมตรอันนี้คือไม่เกินนะลูกค้าเขาอาจจะต้องการปูกระเบื้องแค่นี้ไม่ไม่ได้ต้องการปูไปหนึ่งเมตรอันนี้อาจจะห่างกันแค่หกสิบเซนแต่ระยะห่างระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ก็คือไม่เกินหนึ่งเมตรโดยประมาณนะครับดังนั้น การดีไซน์นะครับเราสามารถออกแบบให้คุณประหยัดเงินได้นะครับดีไซน์ตามหน้างานเลยคุณจะได้ประหยัดเงินนะครับไม่ใช่เราจะบอกว่าพี่เอาไมโครไพล์ให้หมดเลย นะครับถ้าตรงนี้ใช้ไมโครไพล์คุณอาจจะเสียเงินอีกเท่าตัวก็ได้กับการที่คุณใช้หกเหลี่ยมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูการหลังบ้านกันต่อ ต้องบอกว่าหลังนี้เขาเรียกว่ารอบบ้านเลยนะครับหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านแล้วยังมีตรงนู้นไมโครไพล์อีกเป็นสิบนะครับใหญ่จริงๆผมจะพาไปดูเรื่อยๆ คลิปนี้อุ้ยดินสไลด์ดินสไลด์ อุ้ยสไลด์สไลด์ตรงนี้อันตรายนะนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินร่วนอย่างที่ผมบอกว่าดินมันไม่ได้แข็งหรอกมันเป็นดินถมโครงการเนี่ยเขาถมดินขึ้นมานะครับเพื่อปรับระดับดินนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสทรุดอยู่แล้วนะครับแค่ผมเหยียบมันมันก็สไลด์ลงมาแล้วเดี๋ยวต้องให้ช่างเขาปรับใหม่นะครับเรามาดูใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้ที่ผมจำลองให้ดูนะยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้มีน้ำขังบ่ออยู่นะน้ำขัง footing อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไดโวดูดก่อนที่เราจะเทนะครับตรงนี้สมมุติว่าผมเทลีนแล้วนะครับนะครับอันนี้ก็ทำการเอาตะกร้อเนี่ยวางไว้แล้วเดี๋ยวก็จะเทปูนอม นะครับแล้วก็เอาคานเนี่ยมาเชื่อมกับ footing นะครับจะมาเชื่อมกันดังนั้นน้ำน้ำหนักมันจะ load ลง footing footing ก็จะ load ลงหัวเข็มเห็นไหมหัวเข็มจะอยู่ center เลยจะอยู่ center ของ footing เลยคุณดูสินะครับ ในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าตรงนี้มันยังเทคอนกรีตไม่ได้นะจะต้องเอาไดโวดูดน้ำออกก่อนนะครับซึ่งไดโวจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หน้างานเราอะแข่งกับฟ้ากับฝนเลยนะเช่นเราขุด footing เสร็จเรียบร้อยแล้ววันดีคืนดีโอ้โหพายุเข้าน้ำท่วมเต็มนี่เลยคุณพอท่วมเต็มเสร็จทำไงวิทน้ำออกเหรอไม่ได้ต้องเอาไดโวเฉพาะดูดโคลนเท่านั้นผมเคยใช้ไดโวแบบดูดน้ำนะพัง สองพัน กว่าบาทพังน้ำตาจะร่วงต้องซื้อตัวดูดโคลนคุณตัวละ สี่พัน ห้าพัน โอ้ยนะครับดังนั้น งานของคุณลูกค้าเนี่ยถ้าเราจะรักไก่แล้วเราเทคอนกรีตปุ๊บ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 คุณมองไม่รู้หรอกนะครับแต่เราไม่ทำเราอยากให้งานได้คุณภาพน้ำหยดเดียวเราก็ไม่ยอมให้มันอยู่นะคุณเราจะดูดออกให้หมดเลยนะครับคุณนึกภาพตามผมได้เนาะตรงนี้มี footing มีคานนะครับตรงนี้ก็จะมีคานวิ่งมาทางนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี footing เหมือนกันแล้วหลุมต่อไปก็จะมีคานเชื่อมกันหมดอ่ะคือเชื่อมกันเหมือนแบบเป็นใยแมงมุมอ่ะคุณนะครับเนาะคุณดูสิหลุมมันลึกไม่ลึกคุณดูนี่ ผมนี่ลงไปแอบได้เลยนะเนี่ยผมลงไปนั่งแบบ ได้เลยนะมันลึกมากๆเลยคุณ นะครับดังนั้นตรงนี้เราเอาให้ได้มาตรฐานให้ได้มีคุณภาพนะโอเคพอนึกภาพตามผมได้นะครับโอเคอ่ะตามมาต่อเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันที่เรามี footing เรามีอะไรอันนี้คือเราจำลองให้ฟังนะจำลองให้ดูนะฮะดังนั้น ห้ามต่อว่าเราเด็ดขาดอันนี้ไม่ใช่ของจริงแต่เราอยากให้เห็นภาพประมาณนี้แล้วกันให้คุณได้จินตนาการตามได้นะครับก็ ตัวอย่างประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวเราดูดน้ำดูดอะไรออกหมดเคลียร์หมดเลยนะครับร่องนี้เป็นร่องคานหมดเลยที่เขาเรียกว่าคานคอดินเนี่ยที่มาคืนนี้แหละนะครับโอเค คุณดูเสาเข็มสิที่เราตัดออกคุณดู มันยาวไหม หูแล้วมันตัดยากนะคุณแล้วไม่มันไม่ใช่เบาๆนะคุณผมยกให้ดูเอ้ย โอ้โหคุณดู สะเทือนเรือนลั่นหนักมาก ดังนั้นการตัดเสาเข็มเนี่ยเขารับจ้างตัดกันนะต้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับถ้าจำนวนมากมันก็เรทราคาก็จะลดลงนะครับดังนั้นตัดหลังนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะค่าตัดเป็นหมื่นนะฮะคุณ ดังนั้นมันต้องมีคุณภาพอย่างบอกว่าเป็นยังไงเสาเข็มที่โผล่มาเราไม่ได้ใช่ตอกไม่ถึงนะเรานับโบแล้วมันจบตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่นับโบเรากดให้คุณได้เราไม่ต้องเชื่อมต่ออีกท่อนหนึ่งก็ได้คุณเคลียร์ใช่ไหมตอนแรกที่ผมแนะนำไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเราตัดหัวเข็มเรียบร้อยนะอ่ะค่อยๆเดินมาหลุมนู้นอยากชี้ให้ดูนู่นเลย คุณเห็นไหมขุดลึกมากๆเลยนะครับขุดลึกมากๆแล้วก็ยังมี terrace ของตัวบ้านอีกนะอันนั้น terrace คือเชื่อมมาจากคานของตัวบ้านนะครับดังนั้นคานของตัวบ้านเนี่ยคุณมองเห็นได้เลยว่าคานของตัวบ้านกว้างเท่าไหนและคานของเราเนี่ยกว้างเท่าไหนลึกเท่าไหนต้องบอกว่าระยะเนี่ยเท่าพอๆกันเลย ต้องบอกว่าพอๆกันเลยเอาเท่ากันเดี๋ยวมันจะเกินไปพอๆกันเลยนะครับสามสิบกว่าเซนเนี่ยนะครับพอๆกันเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเชื่อมนะครับไปถึงหน้าบ้านเลยตรงนู้นนะครับที่เราเป็นข้างบ้านนั่นคือไมโครไพล์นะครับที่เราทำการตอกเสร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้ตัดหัวนะเราทำการขุด footing เอาไว้แต่เรายังไม่ได้ตัดนะคุณผมจะพาไปดูต่อมานะครับผมจะพามาดูนะครับตรงนี้เป็นไดโวนะอ่า นี่เลยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมจะทำการดูดน้ำใช่ไหมคุณนะครับทำการดูดน้ำจากหัว footing นะอันนี้คือตัวไดโวที่ดูดโคลนนะมันจะคนละรุ่นกับไดโวที่ดูดน้ำนะอันนี้คือสามารถดูดขี้โคลนขี้โคลนเข้าไปได้หมดเลยคุณแล้วมันดูดแรงด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่า เออแพงมาก ต้องบอกว่าตัวเล็กอย่างเงี้ยแพงมากนะครับ แล้วก็มันสามารถเอ่อดูดแบบเศษดินเศษโคลนเศษอะไรได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เราเอามาเพื่อที่จะให้มันงานให้มันได้คุณภาพอะคุณ ถ้าเราไม่ได้ดูดน้ำออกจากหลุมเลยนะนะครับ เราก็เทปูนกบเทคอนกรีตกบลูกค้าไม่เห็นหรอก ช่างเขามักง่าย ไม่มีใครรู้เรื่องไม่มีอะไรหรอก จบงานปิดไปแล้ว ไม่มีใครไปแยกดูหรอก แต่อนาคตเมื่อเวลามันผ่านไป ฟุตติ้งอ่ะไอ้ตะกร้อ ฟุตติ้ง อ่ะที่ผมเอาให้ดูเมื่อสักครู่อ่ะนะครับตะกร้อ ฟุตติ้ง ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย เมื่อครอบอยู่ในน้ำนะคุณ นะครับน้ำมันไปโดนเหล็กมันก็เป็นสนิมคอนกรีตมันก็จะไม่อมกับเหล็กเพราะว่ามันมีน้ำผสมดังนั้นคุณภาพมันจะไม่มีเลยเวลามันผ่านไปนานๆนะ ฟุตติ้ง ตอม่อมันก็จะผุมันจะก่อน มันก็จะพังเข็มต้นนั้นก็จะมีปัญหาดังนั้นเราจะไม่ยอมให้เกิดกรณีเหล่านั้นเกิดขึ้นเลยนะครับดังนั้นเรามีโฟร์แมนเข้ามาตรวจงานให้กับคุณเจ้าของบ้านคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็มีผมอีกคนนึงแหละมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับหลังไหนถ้าผมมีเวลาแล้วผมจะเนี่ยแหละมาปีนมาอะไรมามองเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างๆตัวบ้านต่อนะครับตามมาครับ ผมจะมาอธิบายไอ้ต้นนี้เนี่ยมันสูงมากๆจริงๆเลยคุณท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยเราเชื่อมข้างล่างเลยนะถ้าถามว่าเอ้ยโอเค เราตอกถึงเสมอดินพอแล้วแล้วเราไม่เอาโบเขาได้ไหม นะครับไม่ได้นะ ท่อนหนึ่งอ่ะมันยาวเมตรห้าสิบคุณดังนั้นเมื่อขุด ฟุตติ้ง ไปเนี่ยมันจบที่รอยเชื่อมพอดีเมตรห้าสิบท่อนนี้เราต้องตัดทิ้งทั้งท่อนเลยนะ โอ้โหท่อนหนึ่งนี่หลายตังค์นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะเรายอมตอกให้มันได้โบก่อนแล้วค่อยมาตัดทิ้งที่หลังคุณไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเราตอกลงไปแล้วเนี่ยเสมอดินแล้วนะครับมันยังไม่ได้โบเราก็ต้องเชื่อมอีกท่อนหนึ่ง คุณพอเข้าใจผมนะในส่วนนี้นะครับลูกค้าบางท่านนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ตอกให้มันไปสุดเลยจะเหลือไว้ทำไม ไม่ใช่นะไอ้คนที่มันตอกลงไปสุดเนี่ย น่ะมันได้โบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คนที่ตอกแล้วมันเหลือยาวๆเนี่ยแสดงว่าเขาได้โบเขาคุณเข้าใจที่ผมพูดนะโอเคนะครับเคลียร์นะคือมันได้ระดับอ่ะอ่ะตามนั้นแล้วกัน ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนของข้างตัวบ้านนะครับซึ่งตรงนี้โซนตลอดทั้งแนวเลยที่ผมได้เดินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับก็ทำเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะนะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถสร้างบ้านได้เป็นหลังเลยนะคุณจะทำสองชั้นก็ได้นะคุณต่อ ฟุตติ้ง ทำหล่อเสาปูนขึ้นมาทำเป็นบ้านสองชั้น เสมอตัวบ้านคุณยังได้เลยแต่มันผิดกฎหมายนะครับคุณสามารถต่อเติมได้ชั้นเดียวนั่นแหละนะครับแต่ถ้าทำสองชั้นได้ไหมด้วยโครงสร้างแบบนี้ทำได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนี้มัน over spec ไปใช้หกเหลี่ยมได้ไหมถ้าคุณใช้หกเหลี่ยมผมแนะนำเป็นเทพื้นปูกระเบื้องทำหลังคาก็พอนะครับคุณจะได้ไม่ต้องเจอปัญหากับการทรุดตัวถ้าหกเหลี่ยมจะต้องก่อผนังจะต้องทำอะไรผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เหนื่อยแล้วดูหน้างานหน่อยโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจของเต็มบ้านนะครับลูกค้าก็ชื่นใจเนาะลูกค้าเห็นว่าโอ้โหของมากองเต็มบ้านเลยบริษัทนี้อัดเงินเต็มที่นะครับลูกค้าเขาก็ชื่นใจเขาก็สบายใจนะครับในการที่จะว่าจ้างเนาะโอเคสุดท้ายนะครับต้องบอกว่างานอันนี้นะครับที่ผมพามาดูรอบๆบ้านเนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคุณจะได้ความรู้ตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับเสาเข็มไมโครไพล์เราตอกลึกเท่าไหร่อะไรยังไงโบเขาเป็นยังไงทำไมต้องเหลือหัวเสาเข็มทำไมต้องตัดหัวเข็มนะครับสองคุณได้รู้ว่าฟุตติ้งเนี่ยทำยังไงเมื่อตอนต้นที่ผมได้เกริ่นไปฟุตติ้งควรครอบยังไงให้มันได้ center ไม่ให้มันหนีศูนย์ฟุตติ้งเป็นรูปแบบแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับข้อที่สามคุณได้รู้แล้วว่าคานเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงคานคอดินเป็นยังไงความสูงความกว้างเท่าไหร่ ข้อที่สี่คุณได้รู้ว่าเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยสามารถลงและก็เทพื้นปูกระเบื้องได้โดยที่ไม่ต้องใช้เสาเข็มไมโครไพล์ใช่ไหมครับข้อที่ห้าคุณจะได้รู้อีกว่าเมื่อน้ำเนี่ยมันไปขังในหลุมฟุตติ้งเนี่ยควรที่ใช้ไดโวดูดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ให้งานเนี่ยมันเกิดคุณภาพให้เกิดมาตรฐานถ้าเราเทปูนกบไปเลยได้ไหมได้แต่มันไม่ดีมันเป็นการลักไก่มันไม่ใช่จะตอบว่าได้ไม่ได้มันตอบว่าไม่ได้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะเออและข้อสุดท้ายนะครับคุณได้รู้ว่าไดโวเนี่ยมันมีแบบดูดโคลนกับดูดน้ำนะคุณจะไปซื้อผิดนะนะครับถ้ามันมีขี้โคลนขี้โคลนแนะนำไดโวดูดโคลนแล้วกันดูดีๆเนาะโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณจริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับใครสนใจต่อเติมก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 แอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะโอเคแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ